สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามีเฉลย O-NET วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นม สาม ปี สองห้าหกสอง ข้อที่ ห้า มาฝากกัน โจทย์มีอยู่ว่า อัตราส่วนของเงินเดือนของแจ๋วต่อเงินเดือนของพิน ต่อเงินเดือนของโต้ง เป็น สี่ต่อสองต่อเจ็ด ถ้าพินได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วอยากรู้ว่าโต้งเนี่ยจะได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วกี่บาท น้องๆคิดได้ไหมคะ เรามาดูเฉลยได้จากคลิปนี้เลยนะคะไงคะ คิดได้กันบ้างไหม เรามาดูนะ อัตราส่วนของเงินเดือนของแจ๋วต่อเงินเดือนของพินต่อเงินเดือนของโต้งเป็น สี่ต่อสองต่อเจ็ด เพื่อให้ง่ายเราเขียนเป็นแจ๋วต่อพินต่อโต้ง มีอัตราส่วนก็คือ สี่ต่อสองต่อเจ็ด การเขียนอัตราส่วนนะคะ อย่างแจ๋วต่อพิน ความหมายก็หมายถึงแจ๋วหารด้วยพินนะคะ แจ๋วหารด้วยพิน เป็น สี่ต่อสอง ความหมายก็คือ สี่ หารด้วยสอง เพราะฉะนั้นแจ๋วหารด้วยพินจะมีค่าเท่ากับ สี่ ส่วนด้วยสอง แต่เรารู้อะไรคะ เรารู้ว่าพินได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นแทนเจ้าพินตัวนี้เงินเดือนของพินตัวนี้ด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลงไป ก็จะได้ว่าแจ๋วหารด้วยพินน่ะมีค่าเท่ากับ สอง สี่ หารสองด้วยสอง จากสมการนี้นะคะ เราสามารถแก้สมการเพื่อที่จะหาว่าแจ๋วเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่โดยการนำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นมาคูณฝั่งทางด้านขวานะคะ ก็จะได้ว่าเงินเดือนของแจ๋วก็คือ สอง คูณกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือเท่ากับ สามหมื่น บาทนั่นเอง ตอนนี้เราได้เงินเดือนของแจ๋วแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูอัตราส่วนต่อไปนะคะ อัตราส่วนของพินต่อโต้ง ก็หมายถึงว่าถ้าเรานำพินหารด้วยโต้งจะเป็น สองต่อเจ็ด ความหมายก็คือพินหารด้วยโต้งจะเท่ากับ สอง ส่วนด้วยเจ็ด แต่เรารู้ว่าพินเนี่ยมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็แทนลงไปเหมือนเดิม เราก็ได้ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน หารด้วยโต้งเท่ากับ สอง ส่วนเจ็ด จากสมการนี้เราก็แก้สมการหาได้ว่าเงินเดือนของโต้งก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณกับ เจ็ด หารด้วย สอง หรือเท่ากับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จากตรงนี้เรารู้เงินเดือนของแจ๋ว เรารู้เงินเดือนของโต้ง สิ่งที่อยากรู้ก็คือโต้งได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วกี่บาท เราต้องเอาสองตัวนี้มาทำยังไงกันคะ ทำยังไงกันเอ่ยอ่าเราก็จับมันมาลบกันธรรมดาเลยนะคะ ต้องได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วเท่าไหร่เอ่ย ก็เอา ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ลบด้วย สามหมื่น ซึ่งก็เท่ากับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนั่นเอง นะคะ ก็หวังว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับน้องๆหนูๆที่กำลังฝึกหัดทำโจทย์ O-NET กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ